อ่าสวัสดีครับผมบ่าวเกมนะครับเซลล์ขายรถคูโบต้านะครับ มือนี้นะครับ เลิกงามยามดีนะครับ วันที่สิบเอ็ดนะครับ เก้าโมงเช้า แต่ว่า บ่าวเกมกับเอานบมาหอดก่อนเวลานะครับ ตอนนี้เวลาสองโมงเช้านะครับสองโมง แปดโมงสี่สิบนาทีเลิกพ่อครับ คุณพ่อลำดวนชวนนอกนะครับบ้านสีบัวครับลูกค้าเก่า ซูเปอร์ วี ไอ พี นะครับ ซื้อรถเกี่ยวสี่คัน แทรกเตอร์ แอล สี่ห้า หนึ่งคัน แล้วก็เครื่องอัดฟางครับ ตัวนี้พ่อเราหา แอล ห้าสอง นะครับตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ กระแสในโซเชียลมาแรงครับ เดือนนี้ก็มิถุนายนนะครับ ตอนแรกพ่อเราว่าจะเอา เอ่อช่วงเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ พ่อเราใจร้อนนะครับวัยรุ่นใจร้อนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นดาวน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สามแสนสองหมื่น บาท ซื้อ อ่าซื้อสดล้านห้านะครับ พี เอช สองสี่ห้า F Heavy พัด ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยบาท แล้วก็ โรตารี่นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสี่ F Power หกหมื่นหกพันห้าร้อย คุณพ่อด่วนซื้อสดฐานหาครับโรตารี่นะครับ ผ่อนเฉพาะตัวรถกับใบมีด ดาวสามแสนสองหมื่นบาทนะครับ เราซอยพอเราอยู่ สี่หมื่นหานะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น รายเดือนนะครับ เป็นลูกค้าเกรด สอง เอ นะครับ สอง เอ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทผู้ค้ำอยู่แล้ว พอเราเลือกเป็นฟรีดาวกับบริษัทนะครับ ตัวนี้เลือกเป็นรายเดือน สามสิบหกงวด คือเดือนละหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบหกบาทนะครับ สามสิบหกงวดรายเดือนนะครับ ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี พ่อกับแม่เราสี่เหรียญเต็มดอกเบี้ย ดอกเบี้ยทั้งเบิดก็ สามหมื่น สามหมื่นสรุปแล้ว ค่าซื้อรถคันนี้ ถือกว่าราคาเงินสดนะครับ ถือกว่าราคาเงินสดอยู่สองสามหมื่นนะครับ เลิกงามยามดีนะครับ เก้าโมงนะครับก่อนถึงบ้านลูกค้า ไปครับไปทำในพูดกันนะครับ เจ้า แอล ห้าสองสองแปด นะครับ อันนี้ก็เป็น อาณาจักรของพ่อนะครับ มีทั้งรถ มีทุก ทุกรุ่นนะครับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รถขุด แอล สี่ห้า นะครับท่านแรก อันนี้เครื่องอัดฟาง รถเกี่ยวใหญ่ก็มี รถเกี่ยวคู่ตาก็มีนะครับด้านใน นี่คืออาณาจักรของลูกค้านะครับ รับเหมาถมที่ด้วยนะครับมีเทรลเลอร์มีอะไรด้วยครบเซ็ตรถดำโอ้ ครบเซ็ตพอแล้วเป็นสร้างอยู่บนสีบัวนะครับ ลูกค้าเก่าซูเปอร์ วี ไอ พี ไปครับ จะเอาไปผู้เฒ่าผู้แขนนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับเช้าๆฝนตกแล้วไหม อากาศชุ่มชื้น ชุ่มฉ่ำเย็นฉ่ำนะครับ
L ห้าสองสองแปดนี่ก็จะ อ่าพ่อใส่อยู่สี่เจ็ดนะพ่อเนาะก็เอาสี่ห้าก็จะบ่แตกต่างกันหลายหรอกพ่อ
การที่เกียร์หรอแม่นบ่
อ่ามันเกียร์ตัวหนึงก็คือว่าเกียร์สามารถต่อเกียร์กลางอากาศได้คือรถบ่ต้องเบรก ก็ต่อได้ แต่ว่าเกียร์เดินหน้าถอยหลังนี่ให้เฮาหยุดรถสนิทเนาะพ่อเนาะ อ่าครับผมเบรกคาดเอาคือกันแล้วก็ อ่าตัวนี้ก็จะเป็น เกียร์ตัวนี้อ่า low high ครับผมเกียร์ low high ตัวนี้ก็สี่ล้อเนาะพ่อเนาะคือกันเนาะ ครับตัวนี้เพิ่นก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาให้คือว่า อ่าเซ็นเซอร์กรองอากาศถ้ามัน มันตันมันก็จะเตือนเฮาเนาะครับเนาะ แล้วก็การ
มันขึ้นหน้าแม่นบ่
แม่นครับ มันจะเป็นเป็นรูปเด้อพอเด้อมันจะบ่มีเสียงให้เฮาเด้ มันจะเป็นรูปโชว์ขึ้น แต่ว่าจะบ่มีเสียงเตือน
เป็นรูปโชว์ลักษณะ
ครับ
เครื่องบ่
แม่นครับผม เป็นกรองนี่แหละพ่อแล้วก็ อาจจะมีไฟเตือนเลขชั่วโมงอ่าเบิ่งก่อนจุดเด้อพ่อ เบิ่งก่อนจุดคือว่า อาจจะมีจุดทศนิยมเนาะพ่อเนาะหาที่ชั่วโมงแรกเขาจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ครับ ครับตัวนั้นแหละครับผม แล้วก็ตัวรถนี่รับประกันในสองปีหรือว่าหนึ่งพันห้าร้อยชั่วโมงครับผมแล้วก็ อ่าเบาะเราสามารถปรับได้เนาะพ่อเนาะ สูงต่ำ ครับแล้วก็ตัวเบิ้งน้ำมันไฮดรอลิก
ปรับสูงต่ำ
แม่นครับผมเดินหน้าถอยหลังเขาจะเป็นสลักคือเก่าพ่อ ตัวนี้เบิ้งน้ำมันไฮดรอลิกเนาะพ่อเนาะ ครับ แล้วก็เสริมอ่าตัว ตัวชาร์จแบตเตอรี่ แบตเตอรี่โทรศัพท์เขานี่แหละพ่อ อ่าเขาเอาแบบ ปลั๊กในรถยนต์มาเสียบเอา ครับเดี๋ยวพอเบิ้งเบิ้งจุดเปลี่ยนถ่ายนะผมครับบาท ตัวรถนี่รับประกันในสองปีนะพอเนาะหรือว่าหนึ่งพันห้าร้อยชั่วโมง อ่าแบตเตอรี่กับแบบน้ำดูแลแบบรถยนต์ทั่วไป ที่ผมแจ้งตัวนี้เด้อพอเด้อเซ็นเซอร์กรองอากาศแม่นครับผม แบตเตอรี่เพิ่นรับประกันให้หนึ่งปีหรือว่าหนึ่งพันอ่าหนึ่งปี แต่ว่าเป็นหนึ่งปีแบบมีเงื่อนไขหมายความว่า อ่าหนึ่งหนึ่งเดือนฮอดเดือนสามนี่รับประกันให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ของค่าแบตเนาะครับเนาะเดือนที่สี่ ฮอดเดือนที่สองนี่เฮาก็เพิ่มเติมเอาสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ ตัวนี้รองรับ บี ยี่สิบได้เด้อพอแต่เท่าเติม เติมก็คือว่ามันเติมได้แต่ว่าพอจะได้เปลี่ยนกรองโซล่าตัวนี้เร็วขึ้นถึงสองร้อยชั่วโมง
เครื่องหย
บี ยี่สิบ ครับน้ำมันน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ แต่มันก็จะบ่มีเนาะพอบ้านเฮาเนาะ
เป็นตุลา
ครับแล้วก็
มาตรฐาน
อ่าพ่อจะได้ฟรีค่าบริการบริการและอะไหล่บำรุงรักษาหนึ่งปีหรือหกร้อยชั่วโมง ก็คือว่าห้าสิบชั่วโมงแรกนี่เขาแจ้งหัวหน้าเกมไปว่าเปลี่ยนถ่ายนี่เขาก็จะได้ฟรีเนาะพ่อเนาะ อ่าเปลี่ยนอยู่ไสก็ได้เปลี่ยนอยู่หน้าเขาก็ได้หรืออยู่บ้าน
ค่าแรงค่าแรง ที่ค่าแรงบ่มันฟรีอยู่บ่
ฟรีเบิดเลยพ่อ
อ๋อ
ครับ อ่าคันพ่อบ่ใส่ บี ยี่สิบ ตัวนี้สองร้อยมันจะบ่มีเนาะครับเนาะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสี่ร้อยตัวนี้ก็จะฟรีอยู่ฟรีเบิดของเหลวเบิดระบบแล้วก็ของทุกลูก อ่าครับผม
ฟรีอยู่ปี
แม่นครับผมปีหนึ่งหรือหกร้อยชั่วโมง แล้วก็รอหกร้อยก็โทรอีก
บ่แม่นสองปีบ่คือเขียนมา
อ่าเพิ่นรับประกันในตัวรถซื่อๆพ่อ
เจ้
ครับ แล้วก็ต่อไปก็ทุกสี่ร้อยชั่วโมงครับผม แล้วก็เพิ่มเติมคือแค่อุ่นใจ แค่อุ่นใจนี่จะเพิ่มมาให้อีกเป็นสามปีเป็นห้าปี ก็หมายความว่าเพิ่นดูแลเราอยู่ห้าปี อ่ารถรับประกันให้สองปี หรือว่าหนึ่งพันห้าร้อยชั่วโมงครบสองปีแล้วเพิ่นก็จะ ปีที่สามนี่เพิ่นจะมาตรวจเช็คให้ปีละสองเทื่อนะพ่อเนาะ ปีที่สามสองเทื่อปีที่สี่สองเทื่อปีที่ห้าก็สองเทื่อก็จะอยู่ในห้าปีครับผม ครับพอมีตัวไหนสอบถามเพิ่มเติมบ่พ่อ
คือสิบ่มีแล้ว
บ่มีพ่อ <laughs> แต่ว่าผมเออลืมแจ้งตัวนี้เด้อพ่อเด้อไอ้
กันฟรี
การพี่ก็จะบ่แนะนำให้ลูกค้าใช้หนึ่งถ้ามันเกิดความเสียหายเราก็จะได้เสียเอาเองนะพ่อ จะบ่ได้ อ่าเอาง่ายๆเพิ่นบ่ได้รับประกันให้เราล่ะพ่อ เราก็บ่บ่พยายามใช้เนาะพ่อเนาะ คันรถเรา
ก็พยายามมันก็มาเสียหายแต่ตัวนี้เห็นลุงในคลิปเองก็ได้
บางทีมันเอียงมันเอียงแล้วเฟืองมันหนีกันแน่น่ะพ่อบางทีมันไหลออกไหลเข้าได้
แต่ว่าบัก สี่สิบห้าใส่อยู่นี่สิบหกปีมันหลายจักเทื่อคาดก็บ่เคยเปลี่ยนจักเทื่อเลย
เคยได้เหยียบบ่พ่อ โอ้แสดงว่าเก่งเก่ง
เขาเฮ็ดคาดก็บ่เคยเฮ็ดหยังคือกัน
ครับเฟืองไอ้
เปลี่ยนแต่ซีลธรรมดา
ตัวล็อกได้ใช้บ่
ใส่ประจำ
บ่เป็นหยังกันบ่พ่อ
บ่เลยเดี๋ยวมันสิว่าหยังนี่ถึงกันนี่มันสิทะเลาะกันขึ้นมันสิบ่ไหวเด้ถ้าบ่กันฟรี
อ๋อครับ ครับ
สิไว้ขึ้นมีใส่ตัวเดียว
ครับ
มันบอกกันแท้ยามรถขึ้นมันแท้แบบ ลงไปมันค้ำท้องอยู่ล่ะต้องใส่มันบ่ใส่บ่ได้เด้
ครับ
ใส่ไปบ่ได้
อืม แต่ว่าก็ถือว่าชำนาญเนาะพ่อเนาะ
ห่างไปสองคัน ที่ที่อยู่นำสิบหกปีนี่ยังบ่ทันมีปัญหารถที่เอาที่หาขาดเตินก็บ่ได้เปลี่ยน
<laughs> ครับ ครับก็ประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้แต่ใดค่าตัวเดียวน่ะเปลี่ยนคันตั้งเขาอยู่ส่วน
แล้วก็อุปกรณ์นี่สามชิ้นนี่ผ่านใบมีดลอตเตอรี่นี่เพิ่นรับประกันให้หกเดือนนะพ่อ ครับคันพ่อบ่มีหยังสอบถามเพิ่มเติมเดี๋ยวผมผมขออนุญาตเซ็นรับสินค้าของผมเนาะครับเนาะ